กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม GodzillaGacha กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Devil May Cry Peak of Combat นั่นเองครับผม Yeah ว้าวซึ่งเป็นเกมใหม่นั่นเองครับผมก็คือเกมของค่าย Capcom แนว Hack and Slash นั่นเองครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาลงลงแทน Ark บ้างนะครับ พอดีคือช่วงเนี้ยผมอ่ะจะมาลงเกมนี้บ้างเพราะว่ากลัวท่านผู้ชมเบื่อ Ark แล้วนะครับผมคือแบบช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เอาง่ายๆคือผมจะสอบแล้วนั่นเองครับผม แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะลงคลิปสั้นๆใน TikTok ซะมากกว่านะครับผม คือซึ่งคือซึ่งอะไรนะก็ซึ่ง โอ้ย เอ่อ ก็ซึ่งเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมของค่าย Capcom นั่นเองค่ายที่ผมรักอีกแล้ว ใช่ไหมทุกคน
ค่ายที่ใครๆก็รัก เนาะ
ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมใหม่มาแรงนะครับ อ่า ที่ลงให้กับ Play Store แล้วก็ไอ App Store นี่ไม่แน่ใจว่าลงแล้วหรือยังนะครับผม คือผมจะบอกว่าเกมเนี้ยระบบเนี่ยคล้ายๆ Genshin นะ เวอร์ชันเนี้ยไอภาคเนี้ยจะคล้ายๆ Genshin นะครับผม แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ Hack and Slash เหมือนเดิมนั่นเองครับผม ก็คือผมจะบอกเลยว่าเกมนี้ก็เป็นเกมดีอีกเกมหนึ่งนั่นเองครับ คือช่วงนี้ผมจะลงเกมใหม่หน่อยนะครับ คือจะลง คือผมจะปรับเวลาลงคลิป คือไม่ใช่ปรับเวลาดิ ปรับการลงคลิปคือ อ่า เกมหนึ่งต่อสาม อี พี นั่นเองครับ คือมีเกมหนึ่งแล้วก็ต่อมีแค่สาม อี พี ครับ ส่วนแล้วก็จะมาลงเกมอื่นแล้วก็สาม อี พี อย่างนี้เรื่อยๆครับ เพื่อกันเบื่อเนาะ โอเค เราไปดูตัวเกมกันดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเกมสำหรับคนที่อยู่ดูใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ดูใน TikTok ก็คือกดใจกดกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมารีวิว Dante the Devil Hunter นั่นเองครับผม ก็คือผมจะมาสอน combo แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องท่า basic ต่างๆของ Dante นั่นเองครับผม ก็คือเป็นตัวละครที่เอ่อ iconic มากๆครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกของสปาร์ดานั่นเองครับผม ก็คืออ่าลูกของเทพปีศาจสปาร์ดากับดาบ Rebellion นั่นเองครับผม ก็คือเป็น Dante เนี่ยเป็นตัวละครตัวหลักคือพระเอกของซีรีส์นี้นั่นเองครับผม โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีท่า combo อะไรบ้างครับ โอเค ผมจะมาสอนวิธี combo Dante นะครับผม ไปเลย โอเคครับนี่ปืนของเขาก็จะมีชื่อว่าอีโบนี่กับไอวอรี่นะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว ซึ่งผมจะบอกว่าเกมนี้เราเราไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธในการ combo ได้นะครับ เราต้องเป็นการเปลี่ยนตัวละครเพื่อ combo แทนนั่นเองครับผม โอเค เดี๋ยวผมค่อยจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับอ่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมทีหลังนะครับ เราจะมาสอนวิธี combo Dante กันก่อน โอเคหนึ่งสองสามอ๋อโอเคครับผมผม combo บีเอ้ยไม่ใช่คอมบีดิ combo ไอวีน combo ผิดนะครับหนึ่งสองอ๋อไม่ใช่หนึ่งสองสามอ๋อไม่ครับ เราต้องห้ามกดค้างหนึ่งสอง อะไรของมันวะแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้จริงๆปกติผมฟันทีเดียวมันก็ขึ้นเลยนะฮะ หนึ่ง สอง เฮ้ย ฟันหนึ่ง คืออะไรวะ อ๋อให้เราฟัน หนึ่งหนึ่งโอเคครับผม ก็คือกดค้างกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างอีกสองครั้งนั่นเองครับผม กดค้างขึ้นข้างบนแล้วก็กดลงล่างได้ฮะ จริงๆใครๆหลายๆคนน่าจะเล่น Dante เป็นแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับท่า combo ของเขานะ ดูตามที่มือผมกดนะครับดูตามที่นิ้วผมกด ตามที่ปุ่มเนี่ยครับโอ้โอเคครับผม โอเค เอ่อก็ตรงนี้จะเป็นการกระโดดนั่นเองครับผมอ่าแล้วก็อันนี้ปุ่มนี้คือการวิ่งอันนี้คือการพุ่งหลบนั่นเองครับผม แล้วก็อันนี้คือการฟัน อ่ามันจะล็อกเป้าให้อัตโนมัติครับแล้วก็ฟึบฟึบฟึบนี่ครับกดค้างกดค้างเนี่ยจะเป็นการลากศัตรูขึ้นข้างบนครับเราสามารถ air combo หรือ combo ปกติก็ได้นะครับผมนี่ อันนี้ครับปึ๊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 บไอที่ล็อกอยู่ตอนนี้ครับที่เขาบอกมันจะเป็นท่าจะมีไอที่อยู่ข้างๆท่ากระโดดนะครับจะเป็นท่า skill ครับผม skill ของ Dante เนี่ยจะเป็นการพุ่งชนนะครับผมแล้วก็เออหมายถึงเอาดาบเนี่ยทิ่มครับเขาเรียกว่าท่าอะไรวะ Sword Master ปะไม่ใช่อันนั้นอันนั้นสไตล์โอ๊ยอยู่ โอเคครับผมอันนี้เป็นการมันเป็นแค่การฝึกนะครับผมเราต้องเข้าไปตรงนี้ครับเพื่อไปการฝึกต่อไป อ่าก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคเราจะต้องไปฝึกกันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมแล้วก็จะมาฝึกอันนี้อีกอันหนึ่งครับผมอ่าเราจะเป็นการฝึก combo กับอ่า Devil Crusher อย่างอ่า Vergil เวอร์ชัน Devil Crusher นั่นเองครับผมโอเค เข้าไปกันเลย อ่านี่ก็จะเป็นดันอันนี้นี่จะเป็นเวอร์จิลครับพี่ชายฝาแฝดของ Dante นั่นเองครับผม skill ของเวอร์จิลเนี่ยครับก็จะเป็นการไอ้นี้ด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเวอร์จิลไปในตัวเลยนะครับผม ฟึบเขาให้นี่ฮะ ถ้ามันขึ้นออร่าเมื่อกี้นะครับให้เรากดไปที่ตัวละครมันจะเป็นการใช้ท่าประสานกันนั่นเองครับผมอันนี้คือ skill สไตล์ของ Dante ครับคือการทิ่มปึ๊บ อ่า อันนี้คือ ulti ของ Dante นะครับถ้าเราเห็นเกจข้างบนขวามือเนี่ยครับเอ้ยไม่ใช่ขวามือสีซ้ายมือ ไอ้ <laughs> หวีนี่ซ้ายมือนะครับที่มันเป็นสีฟ้าๆนะครับถ้ามันเต็มแล้วแปลว่าเราสามารถใช้ท่า Devil Trigger ได้แล้วครับผมนี่ เราก็จะแปลงเป็นปีศาจได้ครับแล้วก็ พลังของ Dante ที่เป็นปีศาจเนี่ยจะฟันไวขึ้นครับ อ่าจะประมาณนี้นะ อันนี้คือจะเป็นการ combo กับเวอร์จิลครับจะถามว่านี่เป็นการรีวิวเวอร์จิลไปในตัวไหมไม่ใช่ครับมันเป็นการ combo มากกว่าครับ ซึ่งมันจะเป็นนี่ฮะอ่าปึ๊บปึ๊บอ่าก็จะประมาณนี้ครับเวอร์จิล เวอร์จิลเวอร์ชันนี้โดดสองขั้นไม่ได้นะครับโดดแค่ขั้นเดียวได้แต่ว่าพุ่งได้เร็วมากครับ แล้วก็เตะแรงด้วย อ่ากดค้างก็จะเป็นการอันนี้ครับ กดค้างนี่จะเป็นการเสยศัตรูขึ้นนะครับ แล้วก็ ulti ของเวอร์จิลก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่เป็นแค่การรีวิวคร่าวๆครับ ยังไม่รีวิวเจาะลึกนะครับ เป็นแค่การรีวิว combo กับ Dante เฉยๆนะครับผม ผมคลิปหน้าผมจะมารีวิวอ่าเลดี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจัดเซตให้ผมเป็น Dante เลดี้แล้วก็เวอร์จิลนั่นเองครับผม มาถึงอ่านี่ไงอัพเซตมันจะประมาณนี้แหละครับ คือทีมเราเราสามารถจัดเซตทีมได้เหมือนกับอ่า Genshin Impact นั่นเองครับผม คือใครเล่นบ้าง มีระบบหมุนด้วยนะอ่ะไม่ใช่ระบบหมุนดิ ไม่ใช่ระบบหมุนทุยระบบไอ้นี่ ไอ้ระบบซุ่มเออเราก็พูดผิดครับ ซึ่งตอนนี้มีตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น Dante อีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันใช้ท่า Devil Crusher เหมือนเวอร์จิลกับเนโรเวอร์ชัน Devil Bringer นะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันจะมี Dante เวอร์ชัน ไอ้นี่ด้วยครับ Dante เวอร์ชัน Imperial Guard นะครับ แต่ตอนนี้มันออกไปแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยครับท่า Basic Combo กันต่อ จะเป็นการสอน combo ไปในตัวด้วยนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นการ combo ที่เอ่อ combo ของมือใหม่นั่นเองครับผม ก็คือเราจะมาเล่น Dante นั่นเองครับ ใครมันทักอะไรมาล่ะ เเขาก็จะประมาณนี้ครับผมที่เขาบอกก็คือให้เรา stun ด้วยเวอร์จิลก่อนตามด้วยเลดี้ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ตามด้วยเลดี้ดิมันต้อง stun ด้วยเวอร์จิลตามด้วยด้วย Dante แล้วก็เอ่อเลดี้ครับผมก็จะประมาณนี้ อ่า โอเคครับผม แล้วก็จะ stun ด้วยเวอร์จิลครับผมปึ๊บเข้าไป Dante ฟาด แล้วก็เราต้องยิง ยิง แล้วก็ เราต้องให้มันอยู่บนพื้นก่อนครับ ยิง ยิง ยิงเลดี้แล้วให้กดตรงนี้ครับปุ๊บ ถ้าเรากดตรงหลบของเลดี้เนี่ยจะเป็นการฟาดขึ้นข้างบนครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการ การจบเรียบร้อยครับกับการรีวิว Dante ยังไม่แน่ใจว่าจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นี่เป็นการ combo basic ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นการแค่รีวิว Dante เฉยๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า